เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นางเบญจาหลุยเจริญ อธิบดีกรมสรรพสามิต เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรม สรรพสามิตร่วมใจ คืนวันสดใสให้น้อง ณ โรงเรียนเทศบาลสรรพสามิตบำรุง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อบูรณาการกิจกรรม ช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่และปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้กับโรงเรียนหลังจากผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัย ด้วยการร่วมกันทาสีบริเวณรั้วและป้ายของโรงเรียน รวมถึงการปลูกต้นไม้เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ นอกจากนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษา สื่อการเรียนการสอนและอุปกรณ์กีฬา ให้แก่คณะครูและนักเรียน รวมถึงการมอบความสุขความบันเทิงผ่านบทเพลง และการแสดงจากศิลปิน เชนธนา หรือเชนวง Nice to Meet You อีกด้วย